Huh? It's still slick. Yeah, come to correct it.
สัตว์
You ain't talking shit about me, right?
Yeah. สำเนียงเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยอาราบิกอ่ะเมียสอนมาเนี่ย พูดภาษาอาราบิกได้
ไอ้สัตว์โกโก้จะชัด
เหี้ยเหี้ยแม่งฮามึงอ่ะ Yo,
สัตว์
yo, I got no time for you whack bitches.
Bitch.
Fucking trash, never laugh, you are bad bitches.
Yeah.
Make me laugh when you mad, acting yeah, you could rap like the track, you can rap, take it back, you a rat.
ไอ้สัตว์ แรป ดิ You cannot rap bitch.
อยากจะ diss กูเอาไปคิดดู fucking piss you. When you die then your mom gonna miss you.
Piss you man. แม่มึงคิดถึงไงสัตว์
คิดจะ diss กู take a sit down and shit never hit ให้มึงคิดอีกทีไอ้ดัดจริตนิสัยมึงเลวเหมือนที่แม่มึงติดฮิตแถมยัง stick ติดแต่ dick เสียบให้มิดที่หีโง่ทั้งโคตรทั้งเงาต้องหลับตระกูลมึง
คิดอีกทีไอ้สัตว์คิดก่อน ติดฮิตเหรอฮิตอินเดีย เสียบแม่งให้มิดเลย
ชีวิตลูกกะหรี่หาเงินไปใช้แค่คืนคืนหนึ่งไอ้พันธุกรรมบกพร่องมึงมันเศษอสุจิที่ตกล่องมึงกันเองทั้งโคตรจนมึงสะกดคล่อง
หาแดกไป วัน เอากันเองไอ้สัตว์
มึงมันแค่น้ำเชื้อที่แขกเขาแจกตอนแตกใส่หีแม่มึงในซ่องไม่ต้องอิจฉาที่บ้านกูขายบริการเพราะกูจับแม่มึงทำงานหนักเพราะพ่อมึงนั่งบริหารมึงด่ากูให้กลับบ้านนอกไอ้หน้ากันดามอย่างมึงทำไมมึงชอบหลงตัวเองแล้วมึงเป็นใครก็แค่เศษขี้แบบมึงทำไมกูต้องไปกลัวเกงมึงจะพูดพร่ำเยอะและเทิบถึงอดีตตั้งหกปีไอ้หัวควยมึงเจอกูตายกลายเป็นศพให้กูหมกฟรี
คุย แตกมี บริหารนะพ่อมึงกับแม่มึงนั่งทำงาน หลงตัวเองไอ้สัตว์ ไม่กลัวมึงเลย หมกฟรี
Hater, hater, you all down, all down. Hater, hater, you fall down, fall down. Hater, hater, you all down, all down. Hater, hater, you fall down. Fucking hater, can't get no better. You can't fuck with me even it later. I'm a major, fucking faker,
Yo, yo,
fucking faker, you fucking faker.
yo. บอกกูจะเสือกกับบิ๊กแทนแล้วมึงเป็นใครถึงชอบเสือกปากมึงแดกแต่เกิดจนมิดแมน You fucking little bitch you better sit man.
แดกแต่เกลือไอ้ สัตว์
Talk about big bang นั่งเขาของจริงแต่มึงเป็นได้แค่
ซิดสัตว์
dick man
แค่ดิกไอ้สัตว์ควยอ่ะ
ยกพวกมาชูหมัดตอนมึงพลิกแซงแซงอะไรเด็กแว้นหรือพ่อขับแต่คลิกแมนน่าสงสารโดนกูกัดตอนเมียมึงโดนยัดได้พริกแกงไหนมึงเป็นใคร
พ่อมึง จับแต่คลิกแม่นแม่น สิแมน
Who the fuck is slick man
เป็นไข่ไว้สัตว์
มึงกระแดดและบังเกตไอ้ปลาสลิดสมองมึงมีแต่ขี้หรือแดกแต่ shit man มึงพร่ำเหี้ยอะไรถึงทูปาก
มีแต่ชิตแมนมีแต่ขี้ไง
เค เค and เค เอชกับพืชไส้เดือนขี้กัดจะส่งให้เกย์เย็ด
ไปยุ่งอะไรกับเขาไอ้ควาย เดี๋ยวมึงโดนเกเย็ดหรอกไอ้หน้าเก
กูแม่งอินเตอร์แถมอยู่ไกลถึงเบลเยียมด่ากูไม่เสพแต่ทำไมมึงเหน็บแต่ไทเทเนียมโคตรพ่อโคตรแม่โคตรญาติโคตรยายโคตรเง่าสักกะลาแต่ทั้งโคตรมึงอ้าปากแล้วขี้ใส่ทำไมมึงโง่และดักดานมันพวกไพ่ขี้ตะไคร่มึงบอกมึงทำเงินเยอะแต่เงินบาทกับเงินยูโรมันเทียบกันไม่ได้หนูกูจะช่วยตัวเองและทำไมกูจะเสร็จที่ปากมึงและให้แม่มึงช่วยอมกระจูกูถามมึงหน่อยดีใจไหมที่ได้เมียสกปรกและโสโครกหีวินมอเตอร์ไซค์เอาส้นตีนยัดยังหลวมโพกให้มึงลืมตาและทำไมยังเพ้อไปไกลถึงตำนานเพราะไอ้เอาเต้าทุนที่มึงใช้มันเพิ่งเกิดเมื่อวานมึงด่าทูปากแต่ทำไมมึงไม่เจ๋งได้ครึ่งเขาให้สัตว์เข้าใจว่าทำมานมนานอยากเป็นถึงตำนานเด็กๆเขาฟังแล้วบอกว่ากูแม่งโคตรรำคาญจะทำเหี้ยอะไรก็ใช้แต่เอาเท่าทูนถ้ามึงไม่แรปเร็วและที่เหลือมึงมีแค่ศูนย์มึงรัวเพราะมึงมวยชาติชั่วพอกูแรปเสร็จทุกคนต้องถามไหนตำนานที่ยังหายใจอยู่พอโดนตบด้วยเพลงแทงด้วยวามทืบหน้าจนคว่ำและตำนานไม่ทันจะหายใจ
มึงไปเหน็บเขาทำไมอยากดังเหรอ โคตรมึงอ่ะ ที่ตะไคร่ในน้ำเน่า มันเทียบกันไม่ได้เว้ยยูโรกับเงินบาทอะ สัตว์ เพ้อนะมึงอะเพ้อ มันเพิ่งเกิดเมื่อวาน เพ้อฝัน โคตรรำคาญเลย ศูนย์มีแค่ศูนย์แต่ว่ามีเหี้ยอะไรเลย ไหนวะ สัตว์ ฉันจะหายใจ
มึงก็หายไป
มันก็เลยหายไป
สัตว์สัตว์ เบีย Who is the classic? Real king. Who is the bad bitch? Ill slick. Who is the classic? Real king. Who is the bad bitch? Ill slick.
Hater, hater, you all down, all down. Hater, hater, you fall down, fall down. Hater, hater, you all down, all down. Hater, hater, you fall down. Fucking hater, can't get no better. You can't fuck with me even in later. I'm a major fucking faker, fucking faker, you fucking faker.
เฮ้ย ไอเหน่อมึงมาไล่ให้กูกลับบ้านนอก แถมยังจะสอนภาษาคนให้กูอีก มึงเคยส่องตัวเองบ้างในกระจกอะที่มีไบหน้าโหนกโหนกดำดำๆหน้าเหี้ยหน้าอย่างมึงนี่พูดภาษาคนได้ก็บุญหัวมึงแล้วไอ้เหี้ยเข้าใจอ่ะ และไอ้เรื่องที่กูพูดได้หลายภาษาเนี่ยกูมันเก่งส่วนมึงมันโง่สมองมึงมีเท่าเม็ดถั่วมึงเข้าใจอ่ะอีกอย่างนะเว้ยและไอ้ที่บอกว่าใครเขาอยากเป็นมึงทำเสียงให้เป็นเหมือนมึงอ่ะ ถ้ากูเกิดมันหน้าตาเหมือนเศษอสุจิเหมือนมึงเนี่ยนะกูเอาหัวมุดท่อขี้ตายไปนานแล้วไอ้อิวกับเด็กคุยสัตว์